สวยขึ้นมากๆนะคะสำหรับซุนเชียนนางเอกดาวรุ่งแดนมังกร เกิดเมื่อวันที่ 18 เมษายน ปี 1997 เจ้าของส่วนสูง 168 เซนติเมตร หลังจากที่เธอนะคะ เรียนจบการแสดงจาก Central Academy of Drama ปี 2018 ก็ได้เฉิดฉายในวงการบันเทิงกับผลงานเรื่อง น้องสาวจอมโหดใน Take My Brother Away กับบทบาทฉือเหมี่ยวที่ดังเป็นพลุแตกมีงานมาถึงจนทุกวันนี้นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะซุนเชียวก็โตเป็นสาววัย 26 ปีค่ะ สวยขึ้นมากๆ หากเทียบกับภาพแรกที่เข้าวงการบันเทิง โดยเฉพาะสัดส่วนรูปร่าง ที่เจ้าตัวให้ความสำคัญออกกำลังกายอย่างหนัก จนในตอนนี้เธอมี body ที่ perfect ขายาวเรียวงาม หน้าท้องแบนราบสวยจึ้งทุกท่วงท่าอิริยาบถค่ะ